สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทางช่องต้อง พัทนีย์นะครับ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้นะไม่ค่อยได้อัปเดตนะครับ แต่ว่า
ค่ะ
วันนี้เรามาเจอหนึ่งคนที่เราต้องพูดคุยนะครับ อยู่กับพี่เอ๋บุษบรรณจันทารังสีนะครับ ก็เป็นอดีตนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทย แล้วก็ตอนนี้พี่เอ๋ พากย์อยู่ทางวอลเลย์บอลเวิลด์ด้วย ใครได้ดูทุกวันแน่ๆเลย
ใช่ค่ะพากับน้องนุชกับน้องรุตนะคะเป็นงานด่วนงานไฟไหม้ที่ Volleyball World อยากจะทำให้กับแฟนๆชาวไทยได้ได้ชมการแข่งขันด้วย
ครับ อ่า ครับแต่ว่าคลิปนี้เร่งด่วนเหมือนกันครับพี่เอ๋ครับคือด้วยความที่มาเจอพี่เอ๋วันนี้พอดีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นหลังเกมที่สัปดาห์สุดท้ายของ วี เอ็น แอล พี่เอ๋เจอกับสหรัฐเมื่อเช้านี้นะครับ ในมุมมองพี่เอ๋เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าโอ้โหผมว่าน่าจะเป็นเกมที่เราเสียดายมากๆนะครับในการเจอกับสหรัฐพี่
ใช่ยังรู้สึกอกหักอยู่เลย <laughs> ก็เอาเป็นยังไงเอาเอาเอาทีละ
ทีละเซตก็ได้ครับ
ทีละประเด็นเออทีละมุมมองเนาะ
ได้ครับได้ครับ
ถ้าพูดถึง ระบบความสามารถของทีมอะ
ครับ
เทียบกับสนามหนึ่งสนามสองอะต้องบอกว่าวันนี้เกมกับสหรัฐอเมริกาทีมชาติไทยเล่นดีมากนะ
โดยเฉพาะผมมองว่า
เออ
วันแรกแม้ว่าจะหลุดนะ
ค่ะ
ผมรู้สึกว่าก็ยังทำได้ดีกว่าหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมา
ใช่ดีกว่าสองสัปดาห์ที่ผ่านมาแน่ๆที่เราเห็นแล้วก็ต้องชมนะคะสตาฟโค้ช
ครับ ครับ
ทำงานหนักมากบนข้อจำกัดที่เรามีอยู่น้องต้องก็น่าจะรู้เนาะเราอยู่เบื้องหลังเนี่ยเราจะรู้ว่า
อืม เข้าใจ
สมาคมแล้วก็สตาฟโค้ชต่างๆเขาทำงานบนข้อจำกัดอะไรบางอย่างก็อาจจะพูดไม่ได้แต่ไม่เป็นไรค่ะ
ครับ อืม ครับ
ทุกสิ่งอย่างก็คือพยายามทำให้ดีที่สุด
ครับ
แล้วก็สตาฟโค้ชกับโค้ชก็พยายามไปเขาเรียก scout แล้วก็ไป
อืม
ดูตัวผู้เล่นที่เรามีอยู่ณปัจจุบันแล้วก็เราก็เห็นว่ามีการปรับตำแหน่งซึ่งเราก็ชื่นชมแล้วก็พอใจเนาะ
ครับ ครับผม เข้าใจ
กับกับน้องๆที่ที่ทำเกมในวันนี้
คืออย่างเกมแรกในสัปดาห์นี้นะผมดูอย่างหนึ่งก็คือเราจะเห็นโมเมปกติจะเป็นบีหลังสลับกับบีม แต่เกมเนี้ยโค้ชออสเลือกมาใช้หัวเสา ซึ่งก็เป็นตามที่แฟนๆวอลเลย์บอลเคยพูดไว้และอยากจะเห็นในพี่เอ๋มองว่าอย่างที่พี่เอ๋บอกเมื่อกี้เนี่ยโมเมฟอร์มยังไงพี่กับการเจอสหรัฐในการปรับมาเล่นหัวเสา
ก็ต้องชื่นชมโมเมค่ะหนึ่งนะคะ
ครับ
passion
อ่า
ทุกครั้งที่พี่เอ๋บรรยายเราจะชอบดูเพราะอะไรเขาเป็นนักกีฬาที่แบบมุ่งมั่นสายตาเขาจะแบบไม่มีเหมือนคำว่าท้อถอย
อ่ะครับ
ต่อให้เล่นเสียเล่นอะไรก็ตามแต่ว่าโมเมเขาก็จะ move on move on move on
ครับ
เล่นในทุกๆลูกณเวลานั้นน่ะให้ดีที่สุด
อืม
นะคะพี่เอ๋ก็ เห็นว่าในการทำเกมวันนี้คือการวาง position ของตำแหน่งวันนี้
ครับ
เราอะ ชอบอะไรเราเราเรารู้สึกดีใจที่เราเห็นการเปลี่ยนแปลงของนักกีฬาไทยนะ
รวมถึงแท็กติกที่โค้ชออสเองก็ปรับตามความเหมาะสม
อืม ใช่ค่ะแล้วนักกีฬาไทยสามารถที่จะเล่น Universal ได้หลายคนเลยแทนที่จะสมัยก่อนก็อาจจะมีน้องปูมาริกา
ครับ อ่า ครับ
น้องบีมอะไรอย่างเงี้ย
คือมันจะ fix กันไป
ใช่ก็อาจจะมีสลับทาง ชัชชุออนบ้างทางน้องเพียวอัชราพรบ้าง
ซึ่งซึ่งปีนี้ได้เห็น
แต่ตอนนี้หลายคนที่ขึ้นมาพร้อมที่จะลงไปเล่นตำแหน่งอะไรก็ได้แม้แต่น้องออมออมสิน
ครับ อ่ะก็เล่นได้แล้วผมเห็นเนี่ยสนามสองอย่างน้องเฟิร์นมีสลับไป
เออ ค่ะ
เล่นบีหลังบ้างก็เล่นได้
ใช่ ใช่ค่ะดังนั้นตอนนี้ตำแหน่งโค้งหน้าซ้าย
ครับ
พี่เอ๋เชื่อว่าในอนาคตอ่ะ โค้ชออสเองคงจะใช้ศักยภาพนักกีฬาตรงนี้เพื่อพัฒนา
ครับ
นักกีฬาให้สามารถเล่นได้หลากหลายมันเป็นจุดดีนะ
อืม ครับ
มันเป็นจุดดีบนอาจจะมีเป็นจุดด้อยบนจุดดีแต่พี่เอ๋มองเป็นจุดดีเพราะว่าต่อไปอะถ้าเด็กรุ่นเนี้ยในอนาคตคือจริงๆสมาคมอะวางเป้าหมายไปอีกแปดปีที่เราจะเป็นโอลิมปิกเนาะมันไม่ได้มาครั้งนี้เนาะแต่ครั้งเนี้ยก็พยายามเต็มที่แหละค่ะก็ก็คิดว่าถ้าเราสามารถปรับกลยุทธ์หรือรูปแบบการเล่น
สเต็ปอยู่แล้ว ครับ อ่า ครับ
ที่มันไม่เหมือนเดิม
อ่า
เขาเขาก็สเกลเกมเรายากขึ้น
ทีนี้ผมถามหน่อยในในเกมที่เจอกับสหรัฐครับพี่เอ๋มอง มีอะไรที่ถือว่าเป็นจุดเด่นของเราขึ้นมาหรือว่าสิ่งที่ต้องปรับปรุงอยู่
อืม อืม
ในเกมที่เล่นต่อต่อไปหลังจากเกมสหรัฐแล้วก็ในเกมที่เหลืออีกสามเกมพี่
อืมอันดับแรกก็คือในสามเซตแรก
ครับ
ทีมไทยเล่นอยู่บนเกมของตัวเอง
อ่าเล่นได้
แล้วก็มีความนิ่งมีความควบคุมเกมการแข่งขันเป็นของ
ตัวเอง
ทีมเราใช่แล้วก็
ครับ
จากมุมมองนักกีฬาพี่เอ๋มองว่านักกีฬาทุกคนทำตาม
ครับ
การที่โค้ชดีไซน์เอาไว้
จ็อบ ครับ
จ็อบเนาะก็คือแบบมอบหมายให้ทำอะไรลงมาก็ทำตามหน้าที่บน position ที่ตัวเองได้รับมอบหมาย
จ็อบจ็อบที่แบบง่าย ครับ อืม
ดีมาก
ครับ
จากสนามหนึ่งสนามสองอันนี้ที่เห็นชัดเลยนะคะ
อืม ครับ
แต่ที่เราอยากจะให้พัฒนาหรือแบบเป็นโอกาสที่เราต้องปรับปรุงมากก็คือเรื่องของการจบเกมให้ได้
ครับ อืมนะอันนี้ผมถามพี่เองนะคือคือเราพูดมาตั้งแต่สัปดาห์แรกสัปดาห์สองจนมาเนี่ยสัปดาห์สุดท้ายสิ่งเนี้ยคือสิ่งที่โค้ชก็พูดนักกีฬาก็พูดพี่เอ๋มองว่ามันเกิดจากอะไรหลายคนเนี่ยบอกว่าเอ้ยหัวเสาเราตีไม่คมหรือว่า
อืม ค่ะ อืม
มันเกิดจากคู่ต่อสู้เขาก็สเกลเรามาดีด้วยพี่
ทั้งสองอย่างแต่สุดท้ายแล้วอ่ะสิ่งที่เราเห็นวันนี้คือเป็นการผิดพลาดจากตัวเราเอง
ครับ อ่า
แต่เราไม่ได้บอกว่าน้องไม่ดีนะ
ครับ
มันเกิดจากปัจจัยหลายอย่างเพราะทุกคนลงไปอ่ะเราคุยกันอ่ะต้องอยากทำคะแนนอยู่แล้วไม่มีใครอยากลงไปแล้วทำเสีย
ครับ ถูก ครับ
แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าโอเคถ้าเราเรารู้ว่าพอลงไปแล้วเราแบบทำไปทำ คือเปลี่ยนเกมได้บางคนอ่ะถูกเปลี่ยนลงไปเพื่อไปเปลี่ยนเกมในในแค่คะแนนเดียวอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
ถ้าเรารู้บทบาทหน้าที่เราก็ต้องฝึกซ้อมให้มากขึ้นให้มีความแม่นยำมากขึ้นให้มีความมั่นใจมากขึ้นเท่านั้นเอง
อืม คือผมฟังบ่อยๆเนี่ยโค้ชออสเวลาเราเสียเนี่ยโค้ชออสบอกทำ
อืม อืม
side out กลับคืนมาให้ได้
ใช่
ถามว่าอาจารย์ในมุมนักกีฬาพี่เอ๋อันเนี้ยผมถามแทนเลยเพราะว่ามันกดดันแค่ไหนเวลาแบบถูกสั่งมามันถูกจังหวะนี้มันต้องเอามันต้องเอาให้ได้ไงพี่
เอ่อถ้าเป็นมุมนักกีฬามันมุมดีตรงที่ว่าเราทำให้เรามีสมาธิกับเกมมากขึ้นแล้วเราเห็นจุดที่เราควรจะต้องเจาะให้มากขึ้นจากการที่ถ้าโค้ชไม่เปลี่ยน
ครับ อืม ครับ
ไม่ไม่ขอเวลานอกมาเพื่อมาเพื่อบอกใช่อยู่ในการแข่งขันเราอาจจะรู้ว่าเออเราควรต้องทำแบบไหนแต่แต่สุดท้ายการเบรกเกมแล้วมาบอกว่าลูกเนี้ยเราควรต้องเจาะตรงไหนตรงไหนอ่ะเราก็จะมีสมาธิแล้วก็มีเขาเรียกว่าโฟกัสกับเป้าหมายแล้วมันก็จะทำให้ศักยภาพมันดีขึ้น
ครับ อืม อืม ครับ อ่า อ่ะ
ค่ะ
ทีนี้อีกเรื่องนี้ผมเห็นนะในเกมกับสหรัฐพี่เอ
อืม
speed บอลเราเร็วมากผมว่าคล้ายๆกับเกมที่เราเจอญี่ปุ่นในสัปดาห์ที่สองในแมตช์แรกเลยแต่
อืม
ในทางกลับกันที่ผมดูเองนะคุณผู้ชมก็อาจจะคอมเมนต์มาก็ได้คือผมเห็นว่าสหรัฐเขาก็เล่นบอลเร็วมากๆจากสองสัปดาห์ก่อนครับพี่
อืม ค่ะ จริง
นะฮะ
คือในขณะที่ทีมเราพยายามที่จะพัฒนาทีมอื่นก็ต้องเหมือนกันแล้วเขาก็มีแบบเขาเรียกว่าทรัพยากรเยอะกว่าเราอันนี้เรายอมรับ
อ่า ครับ
เราเห็นเลยสกินเนอร์ โอ้โห แบบเล่นบอลไวบอลเร็วบอลไวไม่มีโด่งเลยอะ
โอ้โห คือ ใช่แล้วผมเห็นเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือผมมองว่าจริงๆสหรัฐเองโซลแวนเขาเรียกตัวจากโอลิมปิกมาเป็นแค่สามตัวเท่านั้นเองนะ
ค่ะ
นอกนั้นผมแทบไปดูข้อมูลหรือว่าเราติดตามตลอดแทบจะไม่เห็นตัวพวกนี้เลย
ค่ะใช่ เขาก็ไปหาดาวรุ่งหรือหาคนที่มีศักยภาพที่เขามองไม่ใช่เฉพาะแมตช์นี้เขามองไปอีกหลายปีสำหรับอเมริกาเนาะ
ครับ อืม ครับ
แล้วเราก็เห็นว่าตัวเลือกของเขาอ่ะโคตรเจ๋งอ่ะแต่ละคนที่มาเห็นไหมหุ่นเหินแบบความแข็งแรงเออ
คือ คือมันเพรียวอ่ะผมผมมองในเรื่องหนึ่งคือเมื่อก่อนเนี่ยอันนี้เราไม่ได้บูลลี่นะคุณผู้ชม
ค่ะ
คือสหรัฐเมื่อก่อนอาจจะตัวใหญ่แต่ช้าไม่ได้เพรียวแต่ผมเห็นรุ่นนี้เนี่ยเอเวอรี่สกินเนอร์หรือว่าจะเป็นคัตติโน่เนี่ย
ค่ะ คาติโน
ค่อนข้างจะเพรียวและเล่นเร็ว
อ่าใช
นะครับมีโอ่กาสที่จะทำได้ดีเลยนะครับใน
ค่ะ หรือแม้แต่โลแกนเองที่เป็นหัวเสาตัวเนี้ยโอ้โหแบบอนาคตน่ากลัว
ครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ่าครับที่ที่ผมถามพี่เอกนิดนึงแล้วกันบีม
อืม ค่ะ
เป็นคนที่ทำ top score ตลอดในรายการนี้ทุกสัปดาห์พี่วันนี้เนี่ยการเจอกับสหรัฐ ยี่สิบแปด แต้มมองพัฒนาการของบีมไงหลังจากที่ไปเล่นเยอรมัน สำหรับมุมพี่เอ๋ครับ
สำหรับน้องบีมเนี่ยพี่เอ๋มองว่าปีนี้น้องบีมมีความมั่นใจคือบีมจริงๆเป็นเด็กมีศักยภาพอยู่แล้วแต่ว่าใน
ครับ ครับ
สองสาม ปีก่อนหน้านั้นน่ะน้องอาจจะมีอาการบาดเจ็บบ้างแล้วก็
อืม อ่า
มีความแบบการได้ลงเกมอ่ะอาจจะไม่ได้เยอะมากแล้วความมั่นใจของน้องอ่ะในการที่จะเอาศักยภาพตัวเองออกมาใช้อ่ะยังยังมีไม่มากพอแต่ปีนี้บีมมาเต็มเต็มด้วยความแบบเหมือนเป็น
ครับ ครับ
leader ของของทีม
คือผมดูจากการสัมภาษณ์วิธีการเล่นน้องดูแบบนิ่งกว่า
ค่ะ ใช่
สองปีที่ผ่านมา
เป็นมืออาชีพมากมากในทุกมิติของบีมคือ
ครับ อืม ครับ
คือพี่เอ๋มองว่าน้องคนนี้เป็นเด็กที่หมั่นพัฒนาศักยภาพของตัวเองถ้าต้องเห็นอะไม่ว่าจะเป็นลักษณะการสัมภาษณ์
ครับ ดีขึ้นเยอะ
โอ้โหมันไม่ใช่แบบอยู่ๆจะมาพูดแบบนี้ได้นะแสดงว่าน้องก็ต้องมีการแบบเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะคะ
ครับ ใช่ครับ อืม
รวมถึงการเล่นรูปแบบการเล่นบีมเป็นเด็กที่แบบณแมตช์เนี้ยเขาเล่นได้ค่อนข้างแน่นมั่นคงมากๆใช่ค่ะก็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 โชคดีที่ที่ในช่วงที่ชัชชุออนบุ๋มบีมาบาดเจ็บอยู่นะคะ
ตามสิ่งที่ควรจะทำได้ ก็ชื่นชม เจ็บจริงๆนะอันนี้
ก็ก็มีบีมเข้ามา เป็นเป็นหลักช่วยด้วยค่ะ
ครับ อืมนั่นก็เป็นองค์ประกอบด้วยแหละผมว่าปีนี้เนี่ยเราองค์ประกอบเรื่องของตัวผู้เล่นเราไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
มันมีอาการบาดเจ็บหลายคน
ค่ะ
นะครับอ่ะอันนั้นก็เป็นเกมกับสหรัฐนะครับที่คุยกับพี่เอหน่อยทีนี้มามองไปอีกเกมถัดไปนะครับซึ่งเดี๋ยวพี่เอได้บรรยายแน่นอนนะครับก็เจอกับเยอรมันพี่เอมองว่าเยอรมันเนี่ยเจอกับเราเรามีสิทธิ์จะชนะเขาบ้างได้ไหม
อ่า ค่ะ ถ้าพูดถึง เขาเรียกว่าอะไรฟอร์มการเล่นจริงๆณเวลาเนี้ย
ฟอร์มฟอร์มครับ ครับ
เราเป็นรองเยอรมันนะ
อืม
พี่มองนะจากฟอร์มนะแต่ทุกครั้งอะที่เราลงสนามแข่งขันน่ะ
ครับ ครับ
เราก็มักจะบอกเสมอแหละว่าเอ้ยทีมไทยก็มีโอกาสชนะไม่ใช่ว่าเป็นรองแล้วชนะไม่ได้เลย
อืม ต้องมีความหวังนะ
พี่ก็คิดว่า ก็สามารถชนะได้แหละแต่โอเคเขาอะจากที่เขาเล่นในสองสนามแรกก็ต้องยอมรับว่าเยอรมันทีมเนี้ยน่ากลัว
ครับ ครับ อืม
น่ากลัวมีความครบเครื่องมีความแบบเร็วแล้วก็เล่นเกมเขามีตัวจบเกม
ครับ อืมมีตัวจบเกมใช่
อันนี้ที่เป็นเป็นความแตกต่างระหว่างเขากับเรา
อืมอันนี้ก็เดี๋ยวดูครับว่าเราจะรับมือยังไงเพราะว่าโค้ชออสสัมภาษณ์หลังเกมแล้วคือหลายคนอาจจะไม่วิพากษ์วิจารณ์โค้ชนะนี่พี่เอกครับแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราสองคนเรามองในมุมเราแล้วกันว่าโค้ชทำงานหนักจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวลองดูว่าโค้ชออสเขาจะปรับเขาบอกแล้วก็เห็นข้อผิดพลาดแล้วนะ
หนักค่ะ ใช่ค่ะโค้ชออสเพิ่งเข้ามาทำทีมอย่างว่าแม้จะอยู่กับน้องๆ
นะครับอย่าง ตีซะอ่ะถึงวันนี้อ่ะผมตีแต่วันนี้
ค่ะ
เจ็ดเดือนนะ
ใช่จริง
คุณผู้ชม
จริงๆซ้อมอยู่กับน้องๆจริงๆเลยอ่ะไม่ถึงค่ะไม่ถึงสองเดือนด้วยเพราะว่าเด็กเขาเพิ่งมารวมตัวเพราะเขาไปเล่นอาชีพมาเนาะ
ครับ อืม อ่ะเห็นไหม ใช่ครับดังนั้น
อันเนี้ยก็ต้องยอมรับมันคืออาชีพอ่ะอืมมันมันมันไปปฏิเสธไม่ได้ทั่วโลกก็เป็นแบบนี้
นั่นคืออาชีพนะ คุณ คุณก็อาจจะต้องการเปรียบเทียบกับทีมอื่นเข้าใจแต่ว่าก็ทีมเราเป็นแบบนี้เดี๋ยวลองดูแล้วกันผมก็ไม่ได้บอกว่าทีมเราดีที่สุดนะเราก็มีข้อผิดพลาดเราก็พูดกันไปเพียงแต่ว่าในมุมดีก็ให้เชียร์กันต่อไปอ่ะอยากให้พี่เอครับฝากหน่อยกับปีนี้ที่ยังอยู่ต่อกับทางด้านของวอลเลย์บอลเวิลด์ในการบรรยายติดตามพี่เอทางไหนได้บ้างครับ
อืม ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ทางแอปพลิเคชันแต่ตอนนี้
ครับ
Volleyball World ก็เปิดทาง YouTube ให้ดูได้ด้วยนะคะในแมตช์ทีมไทยแข่งหรือทีมที่แบบที่ที่ที่
มีบ้าง ครับ น่าสนใจ
คือเนื่องจากว่าชาวไทยอ่ะเป็นเขาต้องเรียกว่าเป็น
มา
engage เยอะสุดในโลกแล้วล่ะพี่เอว่าเออเออก็แบบก็ก็พยายามทำให้ชาวไทยได้มีโอกาสได้ดูมากขึ้นนะคะก็ทางแอปพลิเคชันแล้วก็ YouTube ของ
<laughs> ใช่ครับ ครับ ครับ
วี บี ที วี นะคะ
ก็อย่าลืมติดตามนะครับการบรรยายของพี่เอนะครับส่วนผมเองเนี่ยถ้าวนเวียนมามีโอกาสได้พูดคุยพี่เอหรือว่าอาจจะเป็นพี่รุธพี่เป้ทุกๆคนที่อยู่ในวงการเนี่ยก็จะนำมาพูดคุยวันนี้ก็ได้ในมุมมองของพี่เอนะครับที่เป็นคนบรรยายเองด้วยแล้วก็เป็นนักกีฬาเก่าด้วยนะครับยังไงวันนี้ก็อย่าลืมนะครับติดตามพี่เอได้ติดตามช่องทางของเราได้ในทุกๆช่องทางเช่นกันนะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ